ดีครับ มื้อนี้มาเที่ยวตลาดช่องตาอูครับ โอ้ รถอย่างติดเลยครับ เพิ่งด่านแรกเลยครับ มี มันมีทั้งเบิดสามด่านครับ ตลาดช่องตาอู รถติดครับ นี่ครับ รถติด รถติดหน้าด่านช่องตาอู เปรียบไกลเลยครับพุ่นน่ะ โอ้ โค้งอยู่ไกล เลยไปเหลืองไปอีกครับ ป่าครับ ป่าอุทยาน
เบิดแล้วเบิดแล้ว
อ๋อ เดินทางมาถึงหน้าด่านแล้วครับ ด่านเก็บเงิน นี่ครับ มาถึงด่านแล้วครับผม ด่านช่องตาอูครับ กำลังไปจ่ายเงินอยู่ครับ เก็บเงินค่าผ่านทางครับ ผู้ใดใจออกกะเสียใจนำเด้อครับเด้อ อีกน้อยเดียวก็ฮอดด่านแล้วครับ อย่าฟ้าวใจออกนะ คนต่อแถวกันมาโลดครับ จ่ายเงินแล้วก็เข้าไปสบายครับ นี่นะครับแถว ครับ มันสิข้าม ไปประเทศเพื่อนบ้าน โอ้ เบิ่งรถ ขนของเขาเจ้าครับ
ใช้เอาน้องมาหมอ
เห็นอยู่ บ่พุ่นพุ่นเอิ้นเอิ้นแล้ว ครับ เราสิมาขึ้นซาเล้งครับ บีขึ้นคันนี้ ครับ เราจะขึ้น ซาเล้งไปตลาด ไปเลย มาถึงตลาดแล้วครับ โอ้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 มาซิ่งใช่ปะ โอ้ยซิ่งขนาดวะ
ให้เรามองให้เกิดที่บ่
แล้วเขาซื้อเราซื้อเบียร์นี่เขาให้เอาออกไปอยู่บ่
เอาไป
คนละจะขวด
เบียร์เขาหาก็เลยสี่ขวด
บ่
เราก็เลยหนึ่งลิตร
เราคนละหนึ่งลิตร
เบียร์กันละลิตรหนึ่งครับ เบียร์
ยาสูบเลย
คนละขั้นตอน
คนละขั้นตอนหนึ่ง
ครับ มันจะเอาเบียร์กับยาสูบได้ แบบหนึ่งคน
ใช่ว่าบอกให้เกิดบ่มีบ่ โอ้ย
หลายหลายอยู่มองกายเกิดแล้ว
นะ ได้สิ
ก่อนนี้แม่นบ่
ผมก็รุดให้หนึ่งคน
ได้แล้ว ครับผม นี่ครับ เดินทางมาถึงตลาดช่องตาอูแล้วครับ อืม เอาเกือบฟังไทยมันใส่บ่ดีครับ มันขาด มันซื้อเกือบ นี่แหละฟังเพื่อนบ้านเขานี่แหละมันยังใส่ดี ร้านค้าครับ กล้องเข่าครับ เบียร์เหล้าครับ เหล้าเบียร์ ว่าสิมาเบิ่งกล้องเข่า เขาเจ้าสั่งซื้อกระติบข้าว
เอาเงินมา